สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและก็ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์กันอีกเช่นเคยนะครับ มีเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันดำว่าเสน่ห์จันดำนี้ ดำบ้านหรือว่าดำโบราณนี้ลักษณะของเขาแตกต่างกันอย่างไร แยกกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมนำเสน่ห์จันดำทั้งสองชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมนำมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะครับว่าเสน่ห์จันดำบ้าน แล้วก็เสน่ห์จันดำโบราณลักษณะของเขาเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ เรามาดูเสน่ห์จันดำบ้านกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของต้นเสน่ห์จันดำบ้านนี้ใบของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีหูใบที่กว้างมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แต่ถ้าใบเล็กๆหรือว่าต้นเล็กๆนะครับท่านผู้ชม ใบของเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับนี่ครับ ใบเล็กๆของเขาก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเลยครับ แต่พอโตขึ้นมานิดหน่อย ลักษณะของเขาก็จะยังคงคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมอยู่นะครับ แต่ส่วนกว้างของเขาก็จะกว้างขึ้นนิดหน่อยนะครับ คล้ายๆกับรูปใบโพธิ์แต่ว่าสีของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชม หรือว่าสีดำอมเขียวนะครับ หรือออกไปทางน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ส่วนยอดอ่อนของเขานี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะออกเป็นสีแดงๆนะครับท่านผู้ชม แดงอมน้ำตาลนะครับ หรือว่าปนเขียวนิดๆ ส่วนหลังใบของเขาก็จะออกเป็นสีแดงมากกว่านะครับท่านผู้ชม แดงปนน้ำตาล แล้วก็กระดูกก้านใบตรงที่ติดกับใบนี้ก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับ ส่วนก้านใบก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ น้ำตาลอมดำปนแดงด้วยนิดๆนะครับท่านผู้ชม พอก้านแก่ขึ้นมาสีของเขาก็จะเข้มขึ้นนะครับ ใบแก่ของเขาก็สีก็จะจืดจางลงกว่าใบอ่อนเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เรามาดูใบแก่ ใบใบแก่จัดก็สีก็จะจืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับนะครับ ใบแก่ขึ้นมาสีก็จะค่อยๆจืดจางลงไปนะครับ มาดูก้านตรงโคนกาบใบตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชม ก้านของเสน่ห์จันดำนี้ก็จะออกเป็นลายนิดหน่อยนะครับนี่ครับ แต่ก็เห็นไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นว่านเสน่ห์จันดำโบราณนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ หรือว่า ว่านเต่าเกลียดก็ได้นะครับบางพื้นที่ก็เรียกว่านเต่าเกลียดนะครับ เสน่ห์จันดำโบราณนี้ลำต้นและก็ใบของเขาจะใหญ่โตมากเลยนะครับแต่ลักษณะใบของเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือใบเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตอนเล็กๆก็ใบเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต่พอโตขึ้นมานิดหน่อยใบของเขาก็จะออกเป็นคล้ายๆกับรูปใบโพนะครับท่านผู้ชม พอโตกว่านี้รูปใบของเขาจะจะออกเป็นใหญ่โตเลยนะครับคล้ายๆเป็นรูป หัวใจเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีร่องใบที่ลึกเลยนะครับสำหรับเสน่ห์จันดำโบราณ แบบนี้ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับท่านผู้ชมออกไปในทางดำนิดหน่อย ส่วนใบอ่อนของเขานี่นะครับท่านผู้ชมใบอ่อนของเขาจะไม่เหมือนกับเสน่ห์จันดำบ้านนะครับ ใบอ่อนของเขาก็จะออกเป็นสีเขียว หรือว่าเขียวอมเหลืองนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ยอดอ่อนก็เหมือนกันนะครับ ส่วนหลังใบของเขาก็จะไม่เป็นสี น้ำตาลหรือว่าน้ำตาลแดงนะครับหลังใบของเขาจะเป็นสีเขียวครับ แต่มีกระดูกใบเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม ที่ติดกับใบตรงนี้ แล้วไล่ลงไปก็จะออกเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ ออกไปในทางเขียวอมดำนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเสน่ห์จันดำโบราณนี้ก้านของเขาจะเห็นลวดลายได้เด่นชัดกว่านะครับนี่ครับ จะมีลวดลายเป็นสีดำๆอยู่บน กาบใบที่เป็นสีเขียวอมดำนะครับท่านผู้ชม เด่นชัดกว่า ลักษณะของเขาที่แตกต่างและก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือสีของใบนะครับท่านผู้ชม สีของใบของเสน่ห์จันดำโบราณนี้ จะออกไปในทางเขียวอมดำนะครับ แต่ถ้าเป็นเสน่ห์จันดำบ้านนะครับท่านผู้ชม ก็จะออกไปในทางดำเลยนะครับท่านผู้ชมจะออกเป็นสีดำ แล้วก็อมแดงนะครับ เป็นหรือว่าอมสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมไม่ออกไปในทางโทนเขียวนะครับ ตรงนี้จะเด่นชัดเลยนะครับลักษณะที่แตกต่าง แล้วก็ที่แตกต่างกันอีกชนิดหนึ่งก็คือ ลำต้นหรือว่าก้านใบนี้นะครับท่านผู้ชม สีสันจะแตกต่างกันเลยนะครับ เสน่ห์จันดำโบราณจะออกไปในทางโทนเขียวนะครับท่านผู้ชมเขียวอมดำ แต่ถ้าเป็นเสน่ห์จันดำบ้านนี้ก็จะออกไปในทางโทนดำอมแดงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะแตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตรงที่ยอดอ่อนนี้นะครับท่านผู้ชม ยอดอ่อนนี้ก็สีสันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์ดำโบราณนี้ สีสันจะออกไปในทางเขียวอมเหลืองนะครับ ยอดอ่อน ส่วน เสน่ห์จันทร์ดำบ้านนี้ก็จะออกไปในทางโทน สีน้ำตาลอมแดงนะครับท่านผู้ชม หรือว่า สี ดำอมแดงอมน้ำตาลนะครับ ออกจะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ หลังใบนี้ก็แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับเรื่องการปลูกการดูแลรักษาต้นว่านเสน่ห์จันทร์นี้นะครับท่านผู้ชม ให้เจริญงอกงามแล้วก็มีใบที่สวยงามนะครับ การดูแลรักษาเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับท่านผู้ชม การปลูกหรือว่าวัสดุที่ใช้ปลูกนี้ เพราะว่าว่านเสน่ห์จันทร์นี้เขาจะเป็นไม้อวบน้ำนะครับท่านผู้ชม จะมีน้ำ สะสมอยู่ในลำต้นแล้วก็ก้านใบนี้เยอะมากเลยนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบน้ำนะครับท่านผู้ชม ว่านเสน่ห์จันทร์นี้ เพราะเขาเป็นไม้อวบน้ำอยู่แล้ว การรดน้ำก็รดนานๆครั้งก็ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรดบ่อย เพราะว่าถ้ารดน้ำเยอะเกินไปอาจจะทำให้รากของเขาเน่าเปื่อย แล้วก็ เจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกด้วยนะครับท่านผู้ชม ดินที่ปลูกนี้สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการปลูกต้นเสน่ห์จันทร์ เพราะว่าถ้าหากปลูกในดินที่ระบายน้ำไม่ดี หรือว่าดินที่ เก็บความชื้นไว้ได้เยอะ แล้วเราไปรดน้ำเยอะ ต้นเสน่ห์จันทร์ก็จะมีปัญหา รากเปื่อยแน่นอนเลยนะครับ แต่ถ้าใช้ วัสดุปลูก ที่ว่าปรุง แล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดี ต้นเสน่ห์จันทร์ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดี และก็งอกงามด้วยนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่ารดน้ำเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหากใช้วัสดุปลูกที่ดีที่ระบายน้ำได้ดีนี่ครับ ส่วนมากเขาจะใช้เป็นดินร่วนปนทรายนะครับท่านผู้ชม หรือว่าปนกรวดทรายที่มีอินทรีย์วัตถุสูง หรือว่าดินหมักของเราก็ได้นะครับ แต่ ดินหมักของเราถ้าจะหากจะนำมาใช้ปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ก็ต้องหมัก ให้ย่อยสลายหมดซะก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งรีบนำมาใช้นะครับ เพราะว่าถ้าหากย่อยสลายยังไม่หมดเขาจะเกิดเชื้อรานะครับ เชื้อรานี้จะเป็นตัวย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะครับท่านผู้ชม ถ้าหากเขาย่อยสลายไม่หมดเขาก็จะ ย่อยสลายลามเข้าไปใน ลำต้นแล้วก็รากของต้นเสน่ห์จันทร์ทำให้ ต้นเสน่ห์จันทร์ของเรามีปัญหานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่านเสน่ห์จันทร์นี้เขาจะไม่ค่อยชอบแดดนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกในที่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ อาจจะทำให้ใบของเขาไหม้ได้นะครับ เขาจะชอบแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม สามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็สีสันของเขาก็จะสวยนะครับ ถ้าปลูกแดดเยอะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะกลายเป็นเสน่ห์จันทร์กลายนะครับท่านผู้ชม จะออกเป็นลายลายด่างๆนะครับ เพราะว่าโดนแสงมากเกินไป สำหรับวันนี้หากใครมีข้อสงสัย หรือว่ามีข้อคิดเห็นประการใด ก็พูดคุยติชมหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน อย่าลืมช่วยกด ซับสไครบ์ และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ